ปั่นเสร็จแล้วก็กินบาดนี้
มา
อ่ะ
ช่วงฝั่งนั้นมาเนี่ยนั่นเฮ้ยดำๆนะหัวดำๆดูหัวมัน
ไปกินพุ่นไปกินพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มามากัด
ไป
มามาอีก
ไปกัด
สามตัวนี่สี่ตัว
โอ้หูจักซื้ออีก
มาเลย
กัดเข้าไปเลยเออ
จบ
โอ้
ประจำของมัน
อ่าแน่นอนบักกัดไอ้กัด กินไป มีซื้อทุกตัวเลยบ่พอนี่
นี่ตัวไหนครับ
ตัวไหนแน่ตัวนี้ล่ะ
เอาที่ที่ตัวนี้ที่ตัวนั้น
ตัวนี้ล่ะ
ไอ้ตัวโม่
โม โม มีซื้อทุกตัวครับ
ต่อมานั่น ต่อมานั่นนั่นนั่น
แต่
ต่อมาตัวผู้
ชมพู่อ้ายตัวนี้ล่ะ แน่นอนนี่ดีว่ะนี่ซื้อทุกตัวครับเอามีนี่ครับมีแต่ เบิ่งเอาเด้อบัดนี้
ที่ดี ที่คนที่โอ้